จินขออาหารหน่อย
ไม่มีไม่ให้ เราดูหนังอยู่เดี๋ยวแบกหน้าให้
อ่า ทำไมจินไม่หาเราเลยอุตส่าห์เป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน บ้านก็ใกล้กัน
โอ้ข้าวเต็มเลยเอาไปฝากเอิร์ธได้ดีกว่า โอ้ได้เยอะอย่างนี้เอาไปกินกับเอิร์ธดีกว่า เออเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว โอ้กลับไปหาเอิร์ธดีกว่า เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ เฮ้ยเอิร์ธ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 เราขอโทษ
อ๋อ
โอ้เอิร์ธไม่น่าเลยใครก็ได้ช่วยที
เห็นไหมจินความเห็นแก่ตัวทำให้เสียเพื่อนไปหนึ่งคน
ครับทำไมก็ได้ให้ เอิร์ธฟื้นมาคืนขึ้นมาทีขอร้อง
งั้นจินต้องไม่เห็นแก่ตัวงั้นเราจะช่วย
โอเคครับ
นะโอ้มาได้เก๋ๆมาได้เก๋ๆมาได้เก๋ๆเพื่อน
เย่เย่เอิร์ธฟื้นแล้วเอิร์ธเราขอโทษนะ
อ๋อเราให้อภัยแต่เราพูดมาได้ไงเนี่ย ใครเป็นคนช่วยเรา
อ๋อนู่นไง
ใคร ไหน
นู่น
ไหนล่ะคนที่ช่วยเรา
เฮ้ยหายไปแล้ว
อ๋อไปได้ไง
ไม่รู้
หรือว่า เขาจะเป็น
มัน เป็น อี
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเห็นแก่ตัวนะจ๊ะหนูๆ
そんな優しくしないでどんな顔すればいいの。積み重ねた言葉で見えないよ君の横顔。